ค่ะอ่าหนูก็เป็นเจ้าหน้าที่พสนค่ะ มาจากสำนักงานเขต อ่า ค่ะในอำเภอหนองหานเฮาเนี่ยค่ะก็มามาเจอพี่พี่ชื่อหยังคะ
ชื่อสิริวัลค่ะ
พี่ชวีวัน พี่ทำงานอยู่ไหนคะ
อยู่เทศบาล
เทศบาลเนาะค่ะเนาะอ่า พี่ออกมาจุด อันนี้เขาเรียกหนองอะไรนะคะ
หนองไผ่
หนองไผ่โอเค
สวนสาธารณะหนองไผ่
สวนสาธารณะหนองไผ่ค่ะ พี่ออกมาบ่อยปะค่ะ
มาทุกมื้อจ้ะ
มอมาทุกมือ
ช่วงช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย ประมาณบ่ายโมง
ค่ะบ่ายโมง
จนถึงเวลา
สี่โมงครึ่ง
อ๋อจนสี่โมงครึ่ง
ตอนตอนเช้าจะทำที่เทศบาล
ค่ะค่ะ โอเค แล้วเคยเห็นเด็กๆนักเรียนไหมคะ
อ๋อไม่ไม่
ที่ออกมาก่อนเวลา
ไม่เคยเห็นค่ะ
แถวนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
อืม ถ้าถ้าเด็กนักเรียนตรงเนี้ยก็จะเป็นอ่าโรงเรียนหนองเม็ก
ค่ะ
อ่าก็ก็ไม่เคยไม่เคยเห็นเนาะค่ะ
ไม่เคยแต่แต่
ค่ะ
ประมาณเลิกเลิกโรงเรียนเด็กๆจะมาเล่น
อ๋อ ในขณะที่เด็กน้อยมาเล่นเนี่ย มีมีผู้ใหญ่มีผู้ปกครองอะไรไหมคะ
มีค่ะผู้ใหญ่พ่อแม่จะทำ
อ๋อ เขาก็มาเดินเล่นเหมือนสวนสาธารณะทั่วไป
จ้า
โอเค แสดงว่าที่ตรงนี้จะไม่ค่อยมีเรื่องราวแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โอเค ค่ะค่ะโอเคงั้นก็ขอขอบคุณพี่มากๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้ามากันบันไดดอกสามตา